เหตุการณ์นี้บอกว่าเป็นภรรยาก่อเหตุปกติเนี่ยเวลามีเรื่องชู้สาวหรือเรื่องสามีภรรยาส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นคนก่อเหตุแต่เหตุการณ์ครั้งนี้เห็นบอกว่าเมียเนี่ยหึงระแวงบอกว่าคิดว่าผัวเนี่ยน่าจะปันใจแล้วบอกเลิกพยายามจะไปของง้อคืนดีเมียทำงานอยู่ชลบุรีคุณผู้ชมฮะขับรถไปถึงที่นครสวรรค์แล้วไปเคลียร์ใจกับผัวปรากฏเคลียร์ใจไม่ลงตัวชักอาวุธปืนออกมายิง3นัดตัดภาพไปดูที่เกิดเหตุนะฮะบรรยากาศจุดเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุก็คือสภ.โกรกพระ เบื้องต้นบอกว่ามีผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสราวุธโพธิฉัตรมงคลนะอายุ 44 ปีเสียชีวิตถูกยิงเข้าที่บริเวณลำตัวด้วยอาวุธปืน.38 เข้าที่บริเวณลำตัว 3 นัดด้วยกันส่วนคนก่อเหตุไม่ใช่ใครอื่นไกลมีโฉมหน้าโฉมตาเขาขึ้นมาไหมฮะจิตราฮะจิตราคนเป็นเมียเนี่ยแหละฮะหลังก่อเหตุเสร็จไม่ได้หลบหนีนะฮะ
ค่ะ
รอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุนางสาวจิตราโสทนนท์อายุ 49 ปีเจ้าหน้าที่เองเนี่ยสอบปากคำคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุทั้งคนเป็นเมียแล้วก็ตัวของครอบครัวคนตาย บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าฝ่ายหญิงขี่รถมาแล้วตั้งใจจะมาง้อสามีพอมาถึงที่บ้านแม่อยู่ด้วยนะตอนแรกอะแต่แม่บอกเห็นเขาเนี่ยเข้ามาเคลียร์ใจกันแม่บอกจะได้เปิดทางสะดวกออกไปข้างนอกกลับมาอีกทีมีชาวบ้านแจ้งเหตุบอกว่าที่บ้านมีเสียงปืนดัง3นัดเกิดอะไรขึ้นลองไปดูซิสุดท้ายกลับมาสลาวุธคนเป็นลูกชายเสียชีวิตคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้เดี๋ยวไล่เลียงภาพกล้องวงจรปิดหน่อยนะตั้งแต่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่มิกกนวัฒน์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปลงพื้นที่มาผมขออนุญาตเปิดภาพกล้องวงจรปิดตัวแรกขึ้นมาก่อน 12:20 น.คุณผู้ชมฮะขออภัยเหตุการณ์นี้จริงๆเกิดขึ้น 11 มกราคมก็คือเมื่อวานนี้ถูกไหม
ค่ะ
ภาพนี้เห็นอะไร
ภาพนี้เป็นช่วงก่อนเกิดเหตุค่ะเวลาประมาณเที่ยง 20 นาทีโตโยต้าคันนี้ซีวิกสีดำนะคะเป็นของฝ่ายหญิงซึ่งก็คือผู้ก่อเหตุขับผ่านบริเวณนี้ไปเพื่อที่จะไปบ้านของสามีซึ่งก็คือผู้ตายโดยเป็นการขับไปรอที่บ้านก่อน
ย้ำว่าขี่มาจากชลบุรีไปก่อเหตุถึงนครสวรรค์นี่คือจิตราถูกไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
หลังจิตราผ่านไปต่อมาฮะ
เวลาประมาณ 4:34 นาทีคือถัดมาประมาณ 4 ชั่วโมงนะคะทางฝั่งของผู้ตายค่ะขี่รถซีวิกสีขาวมุ่งหน้ากลับไปบ้านเหมือนกัน
นี่คือบ้านของสราวุธเดี๋ยวเปิดผังขึ้นมาคู่กันหน่อยสราวุธเข้าใจว่าคือรู้ว่าเมียมาแล้วแหละเมียคงนั่งรออยู่ที่บ้านแล้วพอกลับเข้าบ้านรอ
ค่ะ
3-4 ชั่วโมงเข้าไปเคลียร์ใจกันคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นเปิดภาพกล้องวงจรปิดนาทีเสียงปืนดังขึ้น3นัดฮะ ที่เป็นกล้องวงจรปิดเสียงปืนเหมือนกันเนี่ยฮะโอ้
มุมเดียวกัน
คือเขาบอกวงจรปิดจุดนี้อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วเปิดสภาพตรงบ้านที่เกิดเหตุที่วันนี้ผู้สื่อข่าวเราไปลงพื้นที่มาหน่อย ภาพกล้องวงจรปิดตัวต่อมาก็คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้รับแจ้งเหตุประมาณสักเกือบ1 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็เข้ามาระงับเหตุในพื้นที่เนี่ยฮะ ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคุณสราวุธ
ค่ะ
ซึ่งคบหาดูใจกับภรรยาเขามาเกือบ10 ปีแล้วระหองระแหงกันมาก่อนหน้านี้ตัวสราวุธเองเนี่ยเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ขอเลิกกับเมีย
ค่ะ
จิตราเองระแวงติด GPS ตามผัวแล้วสืบทราบบอกผัวน่าจะปันใจให้คนอื่นหรือไม่อันนี้ย้ำก่อนนะว่าคนตายเขาตายไปแล้วเขาพูดอะไรไม่ได้แต่จิตราอ้างบอกเคยติด
ค่ะ
GPS ตามผัววันนี้ตั้งใจ ลางานมาเลยอะ ขับรถจากชลบุรีฮะมาง้อสามีสุดท้ายเคลียร์ไม่ลงตัวเอาอาวุธปืนออกมาแล้วยิงเลย
ค่ะ
คือที่สงสัยทำไมผู้หญิงโหดขนาดนี้ฮะ แล้วทำไมถึงมีปืนด้วยใช้ปืนเป็นอีกต่างหากล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปเห็นบอกว่าตอนเราไปหาครอบครัวของคนตายเนี่ยเห็นบอกครอบครัวไม่สะดวกที่จะพูดคุยเลยนะแต่เราไปเจอหนึ่งคนก็คือเป็นพี่เขยของคนตายเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือพี่เขยบอกว่าตอนที่จุดเกิดเหตุเนี่ยตัวเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ก็รับฟังมาจากทางฝั่งของญาติๆที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมารอฝ่ายชายที่บ้านแล้วก็พยายามที่ตามมาพูดคุยด้วยตอนนั้นนั่งลงตรงจุดม้าหินอ่อนหน้าบ้านนะคะเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหากันสองคนซึ่งในขณะนั้นแม่ของฝั่งผู้ชายเดินออกไปรอข้างนอกค่ะเพื่อให้ทั้งคู่ได้คุยกันสะดวกระหว่างนั้นทางคุณพ่อกำลังนั่งดูทีวีอยู่ในบ้านนะคะก่อนที่จะมีเสียงปืนดังขึ้นหันมาดูอีกทีนึงเห็นว่าจิตราลูกสะใภ้ยิงสราวุธลูกชายจนล้มนอนแน่นิ่งไปแล้วแล้วทางจิตราไม่ได้หนีไปไหนค่ะยืนรอมอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นทางพี่เขยเนี่ยบอกว่าทั้งคู่ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะแต่เท่าที่สัมผัสมาฝ่ายหญิงอันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตของทางพี่เขยนะคะว่าเหมือนมีปัญหาทางจิตหรือเปล่ามีอาการคล้ายๆกับคนเป็นไบโพล่าแต่ตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าอาการหนักขนาดไหนค่ะ
อ๋อเท่าที่ถามแม่ไปส่งข้าวเขาบอกว่าคุยกันดีๆนะตกลงกันดีๆนะแค่นั้นเอง
อืม
แล้วแกก็แม่ก็ออกไปส่งข้าวย่ายายที่บ้าน
ครับ
พ่อก็นั่งดูทีวีอยู่ตรงนี้
อืม
ครับประมาณนี้แหละ
พ่อบอกไหมครับว่าในการคุยครั้งนั้นคุยอะไรกันบ้างก่อนที่จะเกิดเหตุ
โอ้ไม่ได้บอกเลย ก็คุยกันปกตินู่นนั่นนี่
อืม
ของเขา
ครับ
ตามภาษาของ
ผัวเมีย
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็คืออาจจะเป็นผู้หญิงอาจจะไม่พอใจแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
อืมเอ๊ะ
เพราะว่าปืนเขาก็เตรียมมาจากชลบุรีอยู่แล้ว
ครับในส่วนตัวเองเนี่ยพี่ เขาเคยมีอะไรบาดหมางกันไหมพี่ตลอดที่อยู่กันมา10 ปี
ผมถามว่าเขาไม่เคยบอกผมเลย
อืม
คุณสราวุธไม่เคยบอกผมเลย
ครับ
ครับแล้วก็ทุกอย่างทางที่เนี่ย น้องเขาเป็นคนแบบ ทำอะไรด้วยตัวเองมาตลอด
ล่าสุดวันนี้บรรยากาศที่งานศพหน่อยฮะแล้วเราไปเจอคนข้างบ้านคนข้างบ้านเล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเองเนี่ยเห็นบอกว่าจิตราเข้ามาที่บริเวณบ้านที่เกิดเหตุจริงเขาบอกเขาไม่ได้ยินเสียงทะเลาะอะไรกันเลยนะปกติเนี่ยก็คือเคยคุยกับสราวุธก็เห็นว่าเจ้าตัวก็เป็นคนอัธยาศัยดีแล้วก็เป็นคนหน้าตาดีไม่มั่นใจเป็นปมนี้หรือเปล่าที่เมียหวงผัว
ค่ะ อืม
เลยติด GPS ตามผัวและระแวงว่ามีคนอื่น
เหมือนว่าจะมาคืนดีกันนะจะมาดีกันแต่ยังไม่ทันได้คุย
อืม
มันก็ยิงเลย
อืม
นั่งกันอยู่สามคน
ประมาณกี่นัดครับ
สามนัด
แล้วเห็นบอกว่าผู้หญิงจะยิงตัวตายนะจริงไหมพี่
จริง เลย พ่อผัวปัดปืนทิ้ง
อืมแล้วบอกว่าตอนว่า เห็นบอกว่าตอนเขายิงเสร็จเนี่ยเขาจะเอามีดไปแทงซ้ำด้วยอันนี้จริงไหม
คุณผู้ชมฮะชาวบ้านบอกว่าจริงๆก่อนที่เขาจะจับตัววิจิตราใช่ไหม
อืม จิตรา
จิตราขออภัยจะจับตัวจิตราได้เดี๋ยวเปิดภาพที่เกิดเหตุหน่อย
ค่ะ อืม
ญาติๆต้องไปห้ามเอาไว้นะตอนแรกจิตรายิงผัวเสร็จตั้งใจจะฆ่าตัวเองตายตรงจุดนั้นเลยแต่สุดท้ายเขากล่อมสำเร็จจิตราเลยรอดไม่ตายแล้วอ้างหึงหวงเอาจบเรื่องนี้ฮะกลับมาฮะ
ค่ะ ค่ะ